สวัสดีนะคะ ท่านผู้ชมอ่ะพี่ค่อยอ๋อสวัสดีทักทาย
สวัสดีค่ะ
FC เนาะ
ค่ะ
ค่ะก็วันนี้แอดกับพี่สร้อยนะคะ ท่านผู้ชมคะก็เดินทางมาที่เนิน 400 นะคะ ก็
ค่ะ
มาร่วมทำบุญเนาะพี่สร้อยเนาะ
ค่ะ
วันนี้นะคะก็จะมีการทำบุญบวงสรวงมอบบ้าน หลังใหม่ให้กับปู่องค์ดำนะคะ ท่านผู้ชมคะเพราะว่ามีการสร้างบ้านให้ปู่องค์ดำนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่าแอดก็ไม่ค่อยมีโอกาสได้ขึ้นมาเนาะพี่สร้อยเนาะ
ค่ะ
วันนี้ก็เลยอยากจะมาร่วมงานบวงสรวง ปู่องค์ดำในวันนี้นะคะ ท่านผู้ชม ก็ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็มากับพี่สร้อยนะคะ ท่านผู้ชมคะเมื่อคืนก็ไปเอาเลขด้วยกันเนาะพี่สร้อยเนาะ
จ้ะ
วันนี้ก็จะมาตามตัวเด็ดๆที่เนิน 400 ไปฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ
ค่ะ
ยังไงก็อยู่เป็นกำลังใจให้กับแอดและก็พี่สร้อยด้วยนะคะ
จ้ะ วันนี้พี่สร้อยเอาบุญมาฝาก
เดี๋ยว
FC ทุกคนค่ะ
จ้า เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกันนะคะ ท่านผู้ชมตามแอดไปเลยค่ะ ที่แอดมาเจอตัวเลขตรงจุดนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็สะดุดตามากนะคะ ไม่ต้องไปลูบหานะคะ ท่านผู้ชมก็ตัวเลขก็ขึ้นให้เห็นจะชัดมากๆนะคะ ท่านผู้ชมคะแต่ว่า มีคนเขียนไว้แต่ว่านานแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ก็ไม่แน่นะคะ ท่านผู้ชมเผื่อว่าตัวเลขตัวนี้อาจจะเป็นตัวเลข ที่นำโชคก็เป็นได้นะคะ ใครจะไปรู้นะคะ ท่านผู้ชม แอดก็เลย มาส่งให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมกันนะคะเผื่อว่า ตัวเลขตัวนี้จะเป็นตัวเลขที่นำโชคนะคะ
ยมนะ
เห็นไหมคะคุณป้า <laughs> ชัดเนาะ
ครับ
<laughs> นี่เลยชัดค่ะ
เคยเลข 775 เว้ย
เส้นลิงกี่ด้องนะ
อ๋อใช่ค่ะ
ตรปะ
จ้า
เขาเขียนไว้นานแล้วค่ะ
67ខ្ញុំឆ្លាញ់ 75
57จ้า
อ๋อจ้า
67
เพราะว่า67ก็เป็นเลขเก่าของแอดนะคะ ท่านผู้ชมซึ่ง งวดก่อนแอดก็ฝันว่าที่ว่ามีเด็กบอก67นะคะ งวดนี้แอดก็จะตามตัวเลขตัวนี้อีกรอบนะคะ ท่านผู้ชมเผื่อว่ามันจะมาตามหลังนะคะ ถ้าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ
ឆ្លាញ់លេខនេះឯងមកឃើញ
อ๋อ
5775ឆ្លាញ់ត្រូវលេខឆ្លាញ់
อ๋อ
คุณป้าชอบ
เจอตัวเลขที่ถูกใจใช่ไหมคะ คุณป้า อ๋อ
คุณป้ามาจากไหนกันเนี่ย
คุณป้ามาจากไหนคะคุณป้า
บ้านขนาเนาะ
บ้านคนาเนาะ อ๋อ ขึ้นมาขอปู่องค์ดำเรื่อยไหมคะ มาเป็น
ไม่เคยมาสองครั้งสามครั้งนี่
อ๋อ อ๋อ มาสองครั้งนี้เนาะ วันนี้ก็อยากจะมาร่วม ทำพิธีบวงสรวงเนาะคุณป้าเนาะ
จ้า
ค่ะ แอดก็ขอให้คุณป้าโชคดีนะคะ ป้าโชคดีค่ะ
จ้าโชคดีทุกคนเลยเนาะ
จ้า นี่นะคะ ท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลข จากคุณพี่กันนะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็เสี่ยงโชคเสี่ยงลาภไว้แล้วนะคะ ได้ตัวไหนคะคุณพี่ อ๋อ
57ครับ
57 สองตัวใช่ไหมคะ
ครับ สองตัว
อ๋อคือได้ตัวเลขมาจากที่ไหนคะพี่
จากรอยพระบาทครับ
จากรอยพระพุทธบาทเนาะ
ครับ
ก็เลยเสี่ยงโชคเอาไว้นะคะ ท่านผู้ชมเนี่ยนะคะ
ครับ ครับ
งวดที่ผ่านมาคุณพี่โชคดีไหมคะพี่
ซื้อไม่ได้กลับซื้อแต่50ออก05
ซื้อ50ไม่เลขมันออก56
เออตอน56มันมี356
อ๋อซื้อแต่ 356ไม่ได้ตัดเล่นสองตัว
356 ไม่ได้ตัดสองตัว
ก็เลยไม่โชคดีใช่ไหมคะอ๋อ งวดนี้ก็เลยแก้มือใหม่เนาะพี่เนาะ
แก้มือใหม่
งวดนี้ก็จัดไปแล้ว2 ใบนะคะท่านผู้ชม 57นะคะ
ครับสองใบ ครับ
ก็ถ้าชอบก็ลองตามคุณพี่ดูนะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็แม่นเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม
ใช่
งวดก่อนไม่ได้ตัดเล่นเนาะ
งวดที่ออก15ผมได้จากนี่เลย10 ใบ
อ๋ออุ้ย งวดก่อนที่ออก15
งวดที่ออก15นะผมได้จากนี่
ค่ะ คุณพี่ก็ได้โชคจากรอยพระพุทธบาทเนาะ
ครับ
ได้10 ใบ
10 ใบ
โอ้โหโชคดีจังเลยค่ะคุณพี่
ครับ
อ๋อ งวดนี้ก็เลยมาขอใหม่เนาะพี่เนาะ
งวดนี้ก็มาขอใหม่
เพราะว่าคุณพี่ก็เคยได้โชคจากที่นี่เนาะ
ครับ
อ๋อค่ะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะเผื่อว่าจะเป็นตัวเลขที่ถูกใจกับ FC ทุกท่านก็เป็นได้นะคะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ ค่ะแอดก็ขอให้คุณพี่โชคดีนะคะพี่ค่ะโชคดีค่ะ
ครับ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  ครับครับครับ
ขอบคุณค่ะ
เครื่องสักการะบูชา อันเป็นมงคลนี้ บูชาบารมี พระพุทธชัยวรมัน หลวงพ่อองค์ดำ เพื่อเป็นเครื่องสักการะ ในความกตัญญูกตเวทิตา เพื่อบูชาบารมี องค์หลวงพ่อองค์ดำ ขอบารมีหลวงพ่อองค์ดำ พระพุทธชัยวรมัน อันศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่แห่งนี้ มีทั้งรอยพระบาทอันเป็นมงคล เทพพรหมเทวดา 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 ชั้นบาดาล พรหม 20 ชั้น โปรดเมตตา มาประทานพร ให้เจ้าภาพผู้เจริญ ที่เอ่ยนามมา ผู้มีจิตศรัทธา และผู้มีบารมีทั้งหลาย ให้มีพลังกาย พลังใจ พลังทรัพย์ พลังสติปัญญา โชคลาภ วาสนา บารมี ร่มเย็นเป็นสุข มั่งมีสีสุข ลาภผลภูทวี บารมีรุ่งเรือง จงบังเกิด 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 แก่เจ้าภาพผู้เจริญ และท่านสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลาย นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไปเถิด สาธุดังๆ 3 ครั้ง
สาธุ สาธุ สาธุ
จำนวนมาก คราวนั้นได้บรรทุกขึ้นรถปิกอัพมาโยมนะ โยมคิดดูว่าทางขึ้นลำบากขนาดไหน แล้วก็ศาลาหลังหนึ่งก็ขึ้นปิกอัพมาขนาดไหน เราพอมาถึงเนี่ย แล้วโยมก็งงว่าพระองค์เนี่ยขึ้นมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง ใช้เครนเหรอแล้วเครนเข้ามาได้ยังไง ใช้กำลังคนเหรอ แล้วคนยกได้ยังไง นั้นคนที่รู้ยอดเขาอะไร มีรอยเท้านี้จริงหรือ อาตมาก็เฝ้าถาม คนในหมู่บ้านแล้วก็เจอบอกว่า บอกหลวงพี่ มีคนเขาบอกว่ามีรอยพระบาทอยู่นะข้างบนนี่ครับว่างั้นนะ อาตมาก็เลยวันที่ 5 มกราคมพุทธศักราช 2552 เป็นจุดปฐมฤกษ์ในการเดินทางมาที่นี่ เดินทางมาที่ฐาน บอกเจ้าหน้าที่ว่าจะขึ้นมาที่นี่ เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตให้ขึ้นมาเพราะว่าการเดินทางสมัยแต่ก่อนมันลำบาก และก็จะเป็นภัยอันตรายต่ออาตมาภาพและก็ญาติโยมที่มา 21 ท่าน แต่ก่อนที่จะขึ้นมาเนี่ยอาตมาไปบ้านขยองก่อนนะ อาตมาจำได้ว่าผู้ที่นำทางนี้น่าจะเป็นทหารเก่าที่ไหนไม่รู้เป็นผู้เดินป่าที่นี่ นั้นพอมาถึงแล้วเนี่ยคือเจ้าหน้าที่ไม่ให้ขึ้นตอนแรกนะ อาตมามีคำบันทึกไปหมดโยมไปดูในคำบันทึกวันที่ 5 มกราคมพุทธศักราช 2552 และคือการขึ้นครั้งนั้นคือเจ้าหน้าที่ไม่รับผิดชอบถ้าเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเขาไม่รับผิดชอบ อาตมาก็บอกว่า ถ้าการฝันของอาตมาตามที่คนชุดขาวบอกเนี่ย ถ้าอาตมาพิสูจน์ได้ว่ามีรอยเท้าอยู่จริงๆแสดงว่าความฝันของอาตมาเนี่ยเป็นจริง แต่ถ้าการขึ้นมาครั้งนี้ ไม่เจอรอยเท้าก็ไม่เป็นไร แต่หากจะต้องตายด้วยลูกระเบิดเพราะการขึ้นมาที่นี่พระมาเจอพระบาทได้ก็ขอให้ตายตายไป ไม่เสียดายชีวิต อาตมาก็บอกโยมหลายท่านจะไม่ขึ้นตามมาพออาตมา ยื่นคำเด็ดเดี่ยวของอาตมาขึ้นได้ นั่นแหละโยมทั้งหมดจึงตามอาตมาขึ้นได้เดินนู่นเลาะเลยนะเลาะไปทางนู้นโยมนะเลาะจนไปถึงนู่นแดนฐานทางนู่นนะ
นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณพี่ผู้โชคดีนะคะค่ะสวัสดีค่ะคุณพี่
สวัสดีค่ะ
ค่ะเดินทางมาจากที่ไหนเนาะคุณพี่
อำเภอศรีขอรภูมิค่ะ
อำเภอศรีขอรภูมิอ๋อได้ข่าวว่าโชคดีบ่อยใช่ไหมคะพี่
ก็บ่อยค่ะ บ่อย
อ๋อ ถูกเยอะ
บ่อยอยู่ค่ะ
อ๋อถูกเยอะไหมคะงวดที่ผ่านมา
งวดที่ผ่านมาได้ 77,000
71,000
ได้ลอตเตอรี่อีก 3 ใบ
อ๋อ ค่ะ ส่วนมากได้ตัวเลขมายังไงคะพี่
ส่วนมากตัวเลขบางทีถ้านึก ก็จะเห็นบางทีออกจาก ออกจากตาตัวเองบางทีก็จุดธูปขอองค์ที่บ้าน
อ๋อ จุด อ๋อจุดธูปขอเนาะ
จุดธูปก่อนแล้วก็
ค่ะ
บางทีนั่งอยู่เฉยๆก็เห็นเป็นตัวเลขอย่างเงี้ยถ้าจะได้นะ
อ๋อค่ะ
ถ้านึกอยากจะทำบุญอย่างเงี้ย
ค่ะ
ค่ะบ่อยบ่อยอยู่ค่ะบ่อยพักหลัง
ถูก โอ้ยขออนุญาตนะคะปู
บ่อย หนูจะสวดมนต์ก็คือก่อนหวยออก
จ้ะ
อ๋อก่อนหวยออกจะสวดมนต์
วันใช่ถือว่าวันที่31อย่างเงี้ยวันออกวันที่1ต้องจุดวันที่31
ค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้
แล้ว
วันนี้มันมี
ทำยังไงจะได้โชคกับคุณพี่เนาะ
ทำยังไงเนาะหนูไม่ค่อยบอกใครนะเพราะถ้าหนู
อ๋อ
อ๋อ
บอกปุ๊บ เคลื่อนเลย
เคลื่อนเลยบอกอ๋
จ้ะ
เคลื่อน
อ
แต่ว่าถ้าคนมีบุญด้วยกันสายบุญด้วยกันน่ะได้นะเขาจะมี
อ๋อ
ซื้อของเขา
จ้ะ
คราวนั้นติ๊กบอก ทั้งบนล่างเลยออกบนล่างเลย
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นก็ไปทอดผ้าป่า ออก9339น่ะทอดผ้าป่าปลายผ้าป่า
เป๊ะเลย
อ๋อ
เป๊ะค่ะเพื่อนได้500,000
ค่ะ
โอ้
ที่บุญ
ดีเนาะพี่เนาะ
ที่ร่วมบุญมานะ
จ้ะ
ค่ะ
ไอเราไม่ได้เยอะเราได้แค่ 30,000 40,000เงี้ย
อ๋อ
จ้ะ
คือได้เยอะสุดคือ120,000แต่เราถูกทุกงวดไง
ค่ะ อ๋อ ถูกทุกงวด
จ้ะ
ถูก
ก็เยอะ
ถูกมา
ลอตเตอรี่อ่ะ
แล้วนะพี่ <chuckles> เยอะแล้วนะ
อ๋อถูกมาตลอดเนาะ
อันนั้นนะผู้หญิงเงาดำมาขอส่วนบุญเรานะเราถึงได้
<chuckles> ก็ได้เยอะแล้วนะ
อ๋อค่ะ
ได้120,000คือ ทั้งรวมลอตเตอรี่เราไปกว้านซื้อลอตเตอรี่หมดเลยนะ33
อ๋อ
ตอนที่มันออก88ข้างบน11ข้างล่าง88แล้วก็เลขท้าย3ตัวออก733
ค่ะ อ๋อก็โชคดี
ตอนนั้นน่ะถูกทั้งบนทั้งล่าง
จ้ะพี่ใจบุญมากเลยค่ะ <chuckles> ค่ะ
อ๋อเนาะเป็นคนใจบุญสาย
ก็ทำบุญตลอด
จ้ะ
บุญเนาะ
ก็มีความสุขแล้วพี่เออ
ก็ไปกับหลวง กล้ามีความสุขก็ไป
จ้ะ
อ๋อ
กับหลวงตาแต่ก่อนก็ไม่ได้เข้าทางนี้ค่ะเพิ่งเดินได้2
อ๋อ ค่ะ
ปี
ค่ะ
ค่ะ
ถูกก็ไป
2 ปี
ทำบุญมีความสุขนะ
ก็ไปเรื่อยๆค่ะก็บอกว่าถ้างวดนี้นะถ้าท่านให้จริงๆนะ
ค่ะ จ้ะ
ถ้าให้เยอะอะ ถ้าถูกรางวัลนะเพราะว่าไปไหว้นครพนมเพิ่งกลับมาวันที่24เมื่อกี้
อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะ
ได้มา3ใบชุด3ใบซื้อ 79
ซึ่ง งวด
อยากซื้อ79เพราะป้ายทะเบียน
อ๋อ
ที่ไปนี่คือ79
ค่ะซื้อมาแล้วเหรอคะ
ก็เลยดึงมาไว้ค่ะซื้อมา
อ๋อ
ชุด4ใบ
ดึงมาแล้วค่ะ
ดึงมาแล้ว 24 ล้านเขาบอกว่า
ค่ะ ค่ะโอ้
อ๋อ
ปฏิญาณตนนะ
<laughs> พูดขนลุกเลย
ถ้าถูกอ่ะจะถวายรถตู้ให้หลวงตาแล้วก็จะเดินสายไปกับหลวงตาเลย
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อค่ะ
หลวงตามหาเขตเขาคุยกันแล้ว
เป็นลูกศิษย์หลวงตา
คือของงวดนี้ใช่ไหมคะ
โอ้
งวดนี้
งวดนี้เนาะ
79 พี่ดึงเยอะแล้ว
ก็คือซื้อเลขทะเบียนรถเฉยๆ
อ๋อ
ค่ะ
79แต่ว่าที่จุดธูปเนี่ยต้องจุดประมาณวันที่30
ค่ะ
อ๋อ
เอ้ยวันที่1
ค่ะ
พ่อหวยมันออกวันที่2
ค่ะ
อ๋อค่ะ
นะครับ
ค่ะแอดก็ขอให้คุณพี่โชคดีสมปรารถนานะคะ
สาธุนะคะ
ค่ะ
สาธุค่ะขอบพระคุณมาก
ขออนุโมทนาสาธุ
จ้ะ
ค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมทางบ้านดูตัวเลขชัดๆอีกรอบนะคะ ซึ่งตัวเลขนี้ก็แอดได้มาจากหลวงปู่นะคะท่านผู้ชม ซึ่งวันนี้มีการทำพิธี มอบบ้านหลังใหม่ให้กับปู่องค์ดำนะคะ ท่านผู้ชมคะ แล้วก็แอดได้ถามปู่นะคะว่างวดนี้ได้ตัวไหนนะคะ แล้วก็ปู่ก็บอกว่าได้ 159 นะคะ ก็อยากจะนำมานำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะเผื่อว่าตัวเลขของปู่จะเป็นตัวเลขที่มีโชคก็เป็นได้นะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าวันนี้ก็ปู่ได้มาทำพิธี บวงสรวงมอบบ้านหลังใหม่ให้กับปู่องค์ดำนะคะ ท่านผู้ชมคะ แอดก็ได้ถามมาจากปากของปู่เองนะคะ ท่านผู้ชมแต่ว่า แอดก็ไม่กล้าถ่ายรูปปู่นะคะ ท่านผู้ชมคะ เพราะว่าเอาแต่ตัวเลข มาฝากกับ FC ทุกท่านนะคะ ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนได้บ้างนะคะ ชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชม ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตแอดก็อยากจะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ เพราะว่าแอดก็มีหน้าที่นำเสนอให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ส่วนจะเป็นตัวเลขที่ใช่หรือไม่ใช่ ก็อยู่ที่บุญวาสนาด้วยนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้แอดก็ขอให้ FC แฟนช่องของละออง channel ถูกหวยร่ำรวยไป กับเลขของปู่ด้วยนะคะ สาธุค่ะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ ค่ะโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ